สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะประดิษฐ์ที่เก็บโทรศัพท์นะครับ บางทีเราวางเกะกะนะครับ มันไม่สะดวกเราก็จะเอายึดติดเก็บไว้กับข้างฝานะครับ โดยใช้กล่องอันนี้เป็นกล่อง ของน้ำยา สบู่ครีมอาบน้ำนะครับ ไม่ใช่น้ำยานะ มันหมดแล้วครับแทนที่เราจะทิ้งไปก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับ ดูจะใหญ่หน่อยครับ เราต้องเอาโทรศัพท์เรามาเทียบก่อนนะครับ ถ้ามันเสียบเข้าได้ไหมนะ น่าจะพอดีนะครับตัวนี้ นะขั้นแรกแล้วก็ เอาสติกเกอร์อันนี้ออกไปก่อนนะครับพลาสติกยี่ห้อนะฮะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเอามาวัดดู แกะออกไปก่อน นะครับ แล้วเราก็จะมาวัดขนาดกันนะครับ ว่าจะเอารูปแบบไหน ก่อนอื่นให้เราวาดแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เนี่ยเสียบอย่างนี้แล้วก็ เราจะ มาร์กก่อนไว้ประมาณไหนอ่ะประมาณครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งโทรศัพท์เนาะ ตรงนี้ ใช้ดินสอทำการเขียนนะครับปากกามันจะไม่ออกครับเพราะตรงนี้มันจะลื่นนะ ตรงนี้คือครึ่งหนึ่ง นะตรงนี้เราจะ วาดก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสายนะครับ เราจะทำช่อง สายชาร์จครับ คือไม่ได้เก็บโทรศัพท์เดียวครับสามารถเก็บแล้วก็ชาร์จไปในตัวด้วยนะครับ ขั้นแรกต้องมีวิชาศิลปะต้องมาแล้วครับอย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นสายชาร์จ แล้วก็ตูดแล้วก็ อาจจะเจาะมาถึงครึ่งตรงนี้ ไม่เห็นกล้อง <laughs> เดี๋ยวเราจะตัดนะครับ ตัดตรงนี้ไปเลยอันเป็นร่องสายชาร์จนะครับ มาตรงนี้แล้วก็จะเหลือไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ เหลือไว้ครึ่งหนึ่ง ก็จะตัดตามนี้เลยมันก็จะมีรอยของ ขวดพลาสติกอยู่เนี่ย ตัดเข้าไปเลยครับ ปั๊บตัดออก เดี๋ยวจะทำที่ยึดด้วยนะครับ น่าจะประมาณนี้ นะวิธีมาร์ก โอเค เดี๋ยวเราทำการตัดกันเลย ก่อนตัดหาเศษผ้ามารองก่อนครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ล้างอันข้างในนี้ออกนะครับบางทีสบู่มันยังเหลืออยู่นะครับ <laughs> บางทีให้ไปล้างแล้วก็เททิ้งก่อนนะครับ โอเค พอดีผมไปล้างมาแล้วครับ พอดีน้ำมันเหลือเยอะเกินไปนะฮะ <coughs> ล้างเสร็จเราก็จะใช้คัตเตอร์กรีดหรือว่ากรรไกรนะครับ ขอเป็นกรรไกรที่แข็งๆตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันพลาสติกมันก็หนาพอสมควร อาจจะเริ่มกรีดจากตรงนี้เลยนะครับ ตรงช่องตรงกลางเลยง่ายที่สุดนะครับ เจาะเข้าไปเลยครับ ตัดเข้ามาถึงตรงกลางกระป๋องเลยนะครับ นี่นะครับ ตัดตามที่เรามาร์กไปเลยนะครับ นี่นะครับ ใช้มีดก็ระวังระวังหน่อยนะครับ ส่วนท้ายส่วนก้นนี่มันก็จะแข็งพอสมควรนะครับ พลาสติกมันจะหนาหน่อย ตอนนี้ได้ที่ <coughs> ใส่สายชาร์จแล้วนะครับ แล้วก็ตัดมาเลยครับ ใช้ใบมีดโค้งๆมา ตามรอยแล้วครับ มาจนถึงตรงกลางนี้ให้หยุดนะครับ ตรงเส้นเรา ก็ตัด ใช้มีดโค้งมาครับโค้งให้มีเว้ามีโค้งหน่อยนะครับ นี่ก็ยาวมาเลยครับ นี่ตัดทิ้งไปเลย ลองดูกรรไกรนะว่าจะตัดได้ไหม ส่วนเรียบๆมันก็ตัดได้นะครับตัดได้ง่ายๆเลยนะครับ กรรไกรก็โอเคนะครับกรรไกรจะตัดง่ายและปลอดภัยกว่านะครับ แนะนำให้ใช้กรรไกรนะครับ ตัดง่ายมาก เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้แล้ว เช็ดหน่อย ข้างในมันเช็ดไม่ได้เมื่อกี้ ถ้าเราล้างใหม่ก็ต้องเช็ดนะครับ ถ้าเราล้างแล้วตากไว้ก็ไม่ต้องเช็ดครับ ก็ทำงานต่อได้เลย ก็จะออกมาแนวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ตูดมัน แล้วก็ ลองโทรศัพท์มาใส่ดูนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ใส่ได้นะครับ ส่วนบนนี้เราจะเอาออกหรือไม่ออกก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ออกเราก็ตัดแต่งให้มันสวยๆนะครับ ตัดให้มันเข้ารูปเลย ตรงนี้มันจะตัดยากหน่อยใช้คัตเตอร์ แต่ถ้าเราจะเก็บไว้มันก็โอเคนะครับ มันก็สวยอยู่นะครับ แต่ว่าเวลาเรายึดมันจะต้องใช้ ถ้าใช้กาวสองหน้าผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ได้นานหรือเปล่า ต้องเป็นคุณภาพดีๆหน่อยครับ ถ้าเราจะปิดจากข้างหลังนี่เลย แต่ของผมเพื่อความมั่นใจผมจะเจาะ น็อตยึดตรงนี้นะครับ สัก2ตัวนะครับ ยึดมันจะแน่นกว่านะครับ มันคงแค่นี้คงเสร็จแล้วครับ ไม่มีอะไรครับ ที่เหลือเราจะใช้สีสเปรย์พ่นแล้วก็ลงสติกเกอร์อะไรแล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนใครที่มีสติกเกอร์ก็เอามาติดตกแต่งให้มันสวยงามได้นะครับ นี่ครับ ติดไปครับสวยๆ ทำง่ายๆครับ แต่มันจะยากตอนเราเจาะยึดผนังนะครับ ส่วนใครที่มันเป็นผนังเรียบๆหรือว่า มันสามารถยึดกับกาวสองหน้าได้ก็ยึดกับกาวสองหน้าได้นะครับ มันจะง่ายขึ้นนะครับ หัวใจใส่หน่อย ดาว ยังไงครับ น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มจริงจัง <laughs> ใส่อีกสักเบอร์หนึ่งอ่ะ นี่ไง สวยมาก แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปเจาะกันเลยนะ เดี๋ยวมี เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โดยส่วนมากก็ที่เสียบมันก็จะอยู่ตรงกลางของเครื่องนะครับ ของใครอยู่ด้านข้างเราก็ต้องเจาะตัวนี้ด้านข้างนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นอยู่ตรงกลางนะครับนี่ครับเวลาเราชาร์จแล้วก็ มันจะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวไปทำที่ยึดกัน ครับผมมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ คราวนี้ผมจะใช้เป็นกาวสองหน้าก่อนนะครับ ติดให้เยอะๆเลยนะครับ บางทีโทรศัพท์เรามันอาจจะหนักนะครับ ติดยาวมาเลยครับ ประมาณนี้เลยครับ รีดแน่นๆก่อนนะครับ นะครับ แล้วถ้าเราได้จุดพอดีแล้วก็แกะเลยครับ เล็งให้ตรง แปะลงไปครับ ใช้กรรไกรดันให้มันแน่นๆหน่อย นี่ครับ มันก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะ ถ้าใครไม่มั่นใจก็สามารถเจาะสว่านยึดติดกับผนังได้นะครับ นี่ครับ พอเราชาร์จแบตเสร็จ แล้วก็เอามาเก็บไว้ได้เลย ครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ ไปลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากครับ ขอบคุณมากๆนะครับ